อ้าวก็สวัสดีครับผมผมก็พี่โต้งนะครับในนามของนักข่าวนะครับของในโลก DayZ HardCore ในเร็ววันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการประลองกันระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้นะครับ วันนี้ผมนักข่าวก็ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าข่าวใหญ่นะครับพี่ตูนนะครับผมให้ผมมาสัมภาษณ์ก่อน โดยชุดแรกเราจะสัมภาษณ์กับอ่าตัวแทนของฝ่ายเหนือนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กัน แนะนำตัวได้ไหมครับ อ่า
อ่า
ใครมีมีใครบ้างครับ
มีมีมีคุกกี้ครับยกมืออยู่คุกกี้
อ่าอ่าอ่า คุณกุ๊กกี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นหัวหัวหน้าหน่วยไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ครับเป็นเสนาธิการ
เสนาธิการอ่าโอเคคนต่อไปครับยกมือครับรายงานตัว คนต่อไปใครเอ่ย
เลยยกมือเลยคนต่อไป
ผมครับ
โอเค
ใครก็ได้
ไบอันครับ
ไบอันไบอันอ่าไบอันนี่ฮะนี่คือไบอันนะฮะ
ยกมืออยู่
ไปอันทางซ้ายครับทางซ้ายผมไปอัน
ไบอันทางซ้ายฮะคุณไบอันมีหน้าที่อะไรครับ
มีหน้าที่
เป็นตัวล่อ
เฝ้าครับ
เป้า
ชี้เป้าชี้เป้า
<laughs> ชี้เป้าอ๋อชี้เป้านะฮะอ้าวคนต่อไปเลยใครเอ่ยยกยกมือด้วย
อ่า เอานั่ง
เอานั่งเอานั่งเอานั่งนะเอานั่งนั่ง
อ่าเจไทม์ครับ
ครับผมมีหน้าที่อะไรครับ
ยิงครับยิงอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวเลย โอ้โหโอเคคนต่อไปเหลือสองคนนี่ละใครเอ่ยจะเอาใครก่อนดี
มังกร
อ่ามังกรครับ
ผมครับ ผมมังกร
มีหน้าที่อะไรครับ
คุ้มกันหัวหน้าครับผม
กันหัวหน้าโอเคแล้วก็ถังแดงสุดท้าย
อันแดงกิจครับผม
เกตครับมีหน้าที่อะไรครับ
อ่า support ครับคอยซ้อน เพื่อนร่วมทีม
ครับ อ่าสรุปครับผมพลทหารของฝ่ายเหนือใช่ไหมครับเนี่ยหรือว่า
ใช่ใช่เหนือครับไฟเหนือ
ทั้งหมดมีกี่คนครับผม
หกครับหก ขาดหัวหน้า
ก่อนหน้านี้ได้ได้ซ้อมทีมกันยัง
ขาดหัวหน้า
กันหรือยังครับเนี่ย
User joined your channel.
วางแต่ตำแหน่งครับวางตำแหน่งแล้วก็ระบุ location ที่เราจะไว้ตั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฟิร์ส
เสาเสาออกไปเสาออกไป
เสาไป
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาเอาเอาถือพี่แล้วเนี่ย โอเคครับโอเคครับ
นี่ spy นะ spy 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 เฟิร์ส spy เฟิร์ส
ปากครับปากจะมาสอนแนมหน่อยพี่มาสอนแนมหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้โมฆะโมฆะเดี๋ยวปรับแพ้เดี๋ยว
โอเคครับผม
มันเอายัง
อย่างพี่ใจเย็นนี่ยังไม่ออกพี่ต้องใจเย็นใจเย็น
มันเอายัง อ๋อ งั้นก็ไม่กล้า ถามอ่ะ
User left your channel.
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคครับประกวนถามต่อครับ
ครับ
ทางทีมหกคนนี้ได้ซ้อมอะไรกันหรือยังครับเนี่ย
วางวางวางแค่หาตำแหน่งกับวางตัวผู้เล่นตามตำแหน่งแค่นั้นเองครับได้ location แล้วแต่ยังไม่เคยลองแบบ
ครับ
ลองยิงดู cover อะไรอย่างเงี้ยลองทดสอบยิง
อ๋อ
เบื้องต้นยังครับแต่ได้ตำแหน่งที่จะไว้ตั้งรับแล้ว
ครับ แล้วตอนนี้เจอปัญหาเกี่ยวกับเมืองใหม่นี่ไหมครับ เมืองใหม่นี้อยู่เหนือนอกเหนือความเจริญเหลือเกิน แล้วก็มีพื้นที่ที่มีอาณาเขตที่มันยาวใช้ได้เลย
จริงเมืองนี้ก็ work ครับไม่มีซอมบี้ครับ
อ๋อ
สบายดีไม่มีตัวป่วน แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีคนมาด้วยเวลากิจกรรมน่าจะเคลียร์
ถือ ครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่โอเคเลยประมาณนั้น
ฮะ
ตอนนี้ทีมงานเจอปัญหาอื่นนะครับ ที่ว่าต้องเร่งแก้ไขกันว่าพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมแล้ว
คนคนอื่นเจอมีไหมปัญหาอื่น
มีไหมมีไหม
มีปัญหาครับวอกกี้ทอกกี้ครับ
เช่นว่า
<laughs> วอกกี้
ไม่
อ้าว
ทอกกี้หาไม่ได้
ไม่ เออหาได้แล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะดังพอที่จะดึงดูดศัตรูหรือเปล่า
อ๋อมีเทคนะครับมีเคล็ดลับนะครับมีเทคนิคกัน
อ๋อมีมี tactic ครับมี tactic มี tactic นิดหน่อย
กลยุทธ์คือ น่าจะเป็นการป้องกันหัวหน้าใช่ไหมครับเนี่ย หรือว่าไง
ใช่ครับใช่ครับป้องกันอย่างเดียว รอรอเป้าหมายโผล่ออกมาครับเราเราเราไม่ไม่โผล่ไปครับเราเพราะไม่มีเวลาสองชั่วโมงไงครับเราก็จะดึงให้นานที่สุดครับ
ครับ <laughs>
พาไปดู location ได้นะครับพาไปดู
มีแผนการ
location ดีกว่าดีป่ะ
มืดๆเนี่ยฮะ
ใช่ครับนี่แหละมืดๆดีแล้ว <laughs> เอาดู
อ๋ออ๋อ
location แล้วเปิดไฟ
มามา ลองดูลองดู
เดี๋ยวเก็บตะเกียงไปครับอ่าเก็บตะเกียงไปคนหนึ่ง
ลองดูว่าแผนของเขาจะเป็นยังไงฮะแล้วเขาจะ
ถือตะเกียงแทนผมทีครับ
ได้ได้ผมถือให้
แล้วก็ ในวันที่ทำสงครามกันในวันที่ประลองตัวนี้จะทำตามแผนหรือเปล่านะ หรือว่ามีแผนอื่นหรือว่าแผนจะแตก อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ก็นี่คือเป็นการสัมภาษณ์ในภาพรวมๆนะครับ ของ
ทางนี้เลยครับ
ฝ่ายเหนือนะฝ่ายเหนือนะครับเดี๋ยวฝ่ายเหนือจะนำผมนะซึ่งเป็นนักข่าวนะฮะ ซึ่งไปดู location นะฮะว่าที่เขาวางแผนว่าจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ที่ผมมาสัมภาษณ์ก็ ฝ่ายเหนือเกือบครบทีมครับ ยกเว้นน่าจะเป็นหัวหน้าทีมก็คือเสือเปานะฮะ
หัวหน้ายังไม่รู้ตัวเลยหัวหน้า
หัวหน้ายังไม่รู้ตัวครับโดนยัดเยียด
ครับ เพราะหัวหน้านี่คือความหวังครับ หัวหน้าตายก็คือซีมองเท่งกันทั้งทีมครับผม
เพื่อเพื่อความที่กันข่าวรั่วแล้วก็เลยเล่นเล่นตอนคืนเนี่ยครับ
หัวหน้า
ครับ
หัวหน้าเราเซียนคิวนะครับ ไม่รู้จะออกไปยิงเองหรือเปล่า
ระวังนะครับถ้าหัวหน้าตายใน game over นะครับ <laughs> เซียนเหลือเกิน
อ่าอ่าตรงนี้โซน
ยิงขาหัวหน้าให้หักเลย
โซนนี้ครับเป็นโซนที่เราจะตั้งโซนคุ้มกันครับก็
อ่า อ๋อ
มีบ้านหลังแรกครับอันนี้เป็นบ้าน
บ้านหลังแรกนะฮะ
ครีมน้ำตาลครับบ้านครีมน้ำตาลบ้านหลังแรกก็ วางกำลังไว้สองนาย แต่ไม่บอกว่าเป็นใคร
แล้ว
บ้าง
อ่า
เออ
แล้วไม่กลัวฝ่ายบุกคือเขาไล่เคลียร์บ้านมาทีละหลังนะครับเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรครับคือเราตัวนี้จะมีบ้านอยู่ประมาณสี่ห้าหลังมันจะ
ครับ
cover กันได้หมดครับแล้วก็ทางขึ้นทางเดียวหมดถ้าจะบุกขึ้นไปยิงกันจริงก็ก็หนึ่งแลกหนึ่งอะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คุ้มอยู่ครับเออถ้าเกิดจะตายกันจริงก็หนึ่งแลกหนึ่งนอกจากโดนจะส่องยิงจากข้างนอกซึ่งโอกาสน้อยครับเพราะมีรูหน้าต่างรูเดียว
อ๋อ อ่า โอเค
บ้านแรก
จุดสังเกตนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นบ้านที่ติดกับแหล่งน้ำนี่นะฮะจะเป็น บ้านที่ติดติดกับปั๊มน้ำมากที่สุดนะฮะ ในบริเวณของเมืองที่อยู่บน โลปาติโนนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้า เอ่ยชื่อเมืองผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ่าตอนนี้บ้านแรกครับบ้าน
จะ
บ้านต่อไปเป็นบ้านนี้ครับ
ครับ ครับ
ข้างๆกันเลย
ยังไงก็ เดี๋ยว โอ้ย ทำไม ทำไมฉันวิ่งวิ่งเหลือเกิน เดี๋ยวไปนึงไปนึง ทำไมมันวิ่งวิ่งไม่หยุดวะเฮ้ย เฮ้ย
นักข่าวนักข่าว
นักข่าววิ่งเว้ย
นักข่าวซอย
เอ้ยเอ้ย
นักข่าววิ่งไปนู่น
ติดบั๊กแล้วเว้ย
นักข่าวเมาส์ค้างหรือเปล่า คีย์บอร์ดค้างหรือเปล่า
อ๋อเออคีย์เมาส์เมาส์ค้างครับผมคีย์บอร์ดค้างครับ นักข่าวทำตลกอีกแล้วครับ อ่า เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมมาดูคลิปนี้ตอนหลังการประลองก็มาดูนะฮะว่าเขาจะทำตามแผนหรือว่าเขาจะมีแผนอื่น
อันนี้เป็นจุดจุดที่สองครับที่เราวางเลือกจุดนี้เพราะว่ามันมีหน้าต่างที่
อ่ะบรรยายต่อเลยครับ
cover กับบ้านแรกได้ครับมองไปเห็นบ้านแรกแล้วก็เป็นหน้าต่างเล็ก
อืม
ขึ้นลงทางเดียวเหมือนกันนะครับก็ปลอดภัยสำหรับคนอยู่ด้านบน
อืม อืม
อ่าประมาณนี้นักข่าวมาดูด้านนี้ก็ได้ครับหน้าต่างที่มัน cover กัน
อ่าอ่าอ่า
นี่ครับมีสองบานมองไปเห็นบ้านน้ำตาลนูนครับ
อื
อ่ามันก็จะช่วยเหลือกันได้เวลายิงเวลาบ้านน้ำตาลโดนค้นพบว่ามีคนโดนล้อมน้ำบ้านนี้ก็จะยิงเข้าไปช่วยได้
ม
อ่านี่ผม
อ๋อ
แต่ตัวบุคคลเดี๋ยวเราก็ ไม่บอกครับอาจจะมีสักนายสองนาย
อ่า
<laughs> แล้วแต่
อืม แล้วการแต่งตัวคือจะแต่งอย่างนี้เลยฮะ
หน้ากากหมดครับ
ใส่ใส่หน้ากากหมด
ทีมเราหน้ากากหมดครับหน้ากากหมด ดูง่ายดีครับดูง่าย
เราเป็น bandit ครับ
เราเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่านักข่าวผมแต่งตัวอย่างนี้นะฮะจะใส่หมวกอย่างเงี้ยอย่ายิงนะครับ มีเสาอากาศอยู่
นักข่าวจะใส่อย่างอื่นมาแล้วกันครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่งแต่งตัวอย่างนี้นะครับนักข่าวจะใส่หมวกเย็นนะครับ
นักข่าว โอเค โอเค
ครับ แล้วก็จะเดินลังท้ายตลอดนะครับ
โอเค
ลังท้ายไปไกลๆตลอด
อ่าแล้วคุณคุณโต้งจะเป็นนักข่าวอยู่ฝั่งไหนครับ จะติดตามฝั่งรับหรือฝั่งรุก
เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง
แบ่งกับพี่ตูนอีกที
ตกลงกับพี่ตูนใช่ฮะ
อ๋อ
มันต้องต้องแบ่งๆกันฮะ อ่ะ
โอเคครับ
มาครับก็มาต่อครับอ่าพูดต่อเลย
ต่อต่อหลังที่สามครับหลังที่สาม
ครับหลังจากถามตามตามใครไปดี
มันคือบ้านเขียวเล็กตรงนี้ครับบ้านเขียวเล็ก
บ้านเกิดอะไรนะ อ๋อคือจะเอาแต่ใกล้ๆกันนี่ฮะ
ครับมันเป็นโซนครับเรียกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับ
อ๋อ
บ้านนี้ก็มัน มองจากข้างนอกครับจุดเด่นมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในไม่เห็นใครเลยครับเราเป็นคนไปซ่อนได้โดยที่ข้าศึกยิงเข้ามาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เข้าออกทางเดียว
อืม อ๋อ
เอาไว้เป็นบ้านซุ่มมันจะ cover กับบ้านตึกหลังที่สองมาคู่นะครับอ่า
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยฮะว่าเข้าออกทางเดียวจริงหรือเปล่า
ได้ ได้ครับ เดี๋ยวผมมองเข้าไปแล้วพี่โต้งลองยิงครับยิงเข้าไปไม่ได้ครับเห็นแต่ยิงไม่ได้อ่า
แต่ยิงไม่ได้
ใช่ครับมันมีห้องหนึ่งว่าเห็นแต่ยิงไม่ได้ครับ
อ๋อ
หน้าต่างมันจะสูงกว่าระดับปืนครับ ยกปืนขึ้นมาแล้วยิงเข้าไปไม่ได้ อ่า
หลักในการคิดนี่เอากลยุทธ์จากเกมไหนมาแล้วประยุกต์หรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่ ไม่มีครับเดินดูเอาแล้วก็
จากประสบการณ์
คิดสดเลย
ทดสอบ
ล้วนๆเลย
แล้วก็ทดสอบยิงกันครับ ทดสอบลองยิงกันยิงได้ไหมอ่า
อ๋อทดสอบยิงกัน
ได้ไม่ได้ก็ช่วยกันคิด
อืม
ช่วยกันยืนหาตำแหน่ง
อ๋อนี่นะฮะ
บ้านนี้ก็จะมีกำลังของเราอยู่ ประมาณนี้ครับคือก็บ้านนี้คุณบ้านนี้คุณไทม์จะขอ
หกคน อ๋อ
คุณไทม์จะชอบหลังนี้
ไม่รู้พี่เปาจะเอาอ่ะ เดี๋ยวพี่เปาเป็นหัวหน้า
โอเค
หัวหน้าหัวหน้ามาบูไม่ได้
อ้าวโทรศัพท์ใคร อ่า บ้านบ้านสุดท้ายครับคุณโต้งบ้านสุดท้ายทางนี้เลย
ครับ เอ๊ะทำไมมืดแล้ววะ
จะห้ามตั้งการ์ดพี่โต้งตั้งการ์ดแล้วหน้ามืด
ร่างกายหน้ามืดอ่ะ
ใช่ตั้งการ์ดแล้วไฟมันเข้าตาหน้ามืดต้องถือปกติ
อืม แล้วก็อย่าไปมองตัวที่ไฟของคุณคุกกี้ครับ
อ่า
อ๋อ
บ้านสุดท้าย บ้านสุดท้ายนี่คุณคุณกิตเขาจองครับ ทางไหนวะ มืดแล้วมองไม่เห็น
ทางขวาทางขวา
อยู่ไหนวะกิตอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่
นี่
นี่ครับ นี่คือบ้านสุดท้ายของเรา มันคือบ้านเขียวสองชั้น
อืมบ้านเขียวสองชั้น
เข้า เข้าออกทางเดียวเหมือนกันครับ แล้วก็หน้าต่างมองไปทางบ้านหลักได้ คุณคุณต้องลองเดินเข้าในบ้านได้นะครับ
อืม
แล้วไปมองดู location ข้างจากข้างใน จะได้อีกอีกบรรยากาศหนึ่งอ่าเข้าไปข้างในครับ
อืม
มอง
นี่แสดงว่าลองเข้าออกกันอะไรกันหมดแล้วครับเนี่ย
ลองครับ ลองซ้อมยิงกันแล้วครับ
ลอง
ลอง
เห็น
ลองทั้งเมืองฮะ
ยิงกันแล้ว
เห็นเห็นถังแดงผมไหมครับถังแดงนี่คือคีย์ครับ
ใช่ครับ <laughs>
ทางแดง
นี่คือคีย์ครับจะทำให้ศัตรูเข้าบ้านผมไม่ได้
บ้านนี้คุณกิตบ้านนี้คุณกิตจองครับบ้านนี้คุณกิตจอง
อ๋อ
ก็ cover เพื่อนได้ครับจากระยะไกล เดี๋ยวผมจะไปยืนตรงบ้านครีมนะ
อืม
คุณโต้งลองมองไปทางไฟผม จะเห็นว่ามันเห็นกัน
นี่ครับยืนจุดนี้ครับ หน้าต่างตรงกลาง
ไหนลองวางถังแดงดักดักผมหน่อยได้ไหมครับ ผมผมจะลองดูว่าแผนมันใช้ได้หรือเปล่า แต่ไม่ต้องกลัวนะครับคลิปนี้จะ เผยแพร่หลังการประลองนะครับ เพียงแค่เราต้องการรู้แนวคิดนะครับว่า กลยุทธ์แต่ละฝั่งจะเป็นยังไงนะฮะ
อันนี้ครับถังแดงวางครับ
ขึ้นลำบากครับ
ถังแดงวางปุ๊บ แงก
เดินแล้วติดครับ
กดข้ามได้ไหม
เดี๋ยวผมปิดประตูมันศัตรูไม่เห็นถังแดงแน่นอนจนกว่าจะเปิดประตูครับ
อ่า ผมกดข้ามก็ไม่ได้นะครับเดินลำบาก
อ่ะลองครับลองกดข้ามดู
กดข้ามนะครับ กดข้ามได้ไหม กดข้ามไม่ได้นะครับทำไงดี
แล้วผม ผมจะวางถังแดงไว้สองอันนะครับ
อ๋อนี่มีถังแดงอยู่สองอันนะครับ
สองอันครับ
สองอันครับสองอัน
โอ้บ้าบ้าไปแล้วครับ <laughs> อ๋อ
เห็นที่สะพายหลังนะครับและเห็นที่มือนะครับนี่ครับสองอันครับ
อ๋อ อ๋อ
มองจากมุมนี้ครับ
แล้วก็
ไป
อ่ามองจากนี้มาตรงไฟครับจะเห็นหลังบ้านบ้าน
หาบ้าน
host พอดีครับ
อ่า
ก็จะเป็นมันจะ cover กันได้ครับอ่า
มุมนี้ครับมุมนี้หน้าต่างกลางครับ ลองดู
อ๋อ มีหน้าที่ว่าถังแดงอยู่ นี่นะฮะนี่ฮะ มาดูนะฮะ คุณกิตใช้แผนนี้ ฝ่ายลุกจะ แก้ไขยังไงนะฮะ
ถ้ากระเป๋าเขาไม่ว่างพอก็เสร็จผมแหละ
ถ้าหยิบออกขวานก็ตกวุ่นวายเลี้ยง
อืม ยังไงก็บั่นทอนเวลาได้นะครับแผนนี้
ครับ
โอเค อ่ามีอะไรให้ผมดูอีกไหมครับ
หมดแล้วแต่เหลือการวางตำแหน่งเดี๋ยวตกลงกันคงเป็นพรุ่งนี้ครับ
แผน หมดแล้วนะฮะ
วันแข่งเลยก็เลยชาร์จเพราะบ้านมีสองหลังที่มีคนจองแล้วเหลืออีกสองหลังเดี๋ยววางใหม่
โอเค อ่า
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่จำนวนคน จบแล้ว
เอารวมตัวรวมตัวรวมตัว
จบแล้วครับ
จะปิดจะปิดการสัมภาษณ์แล้วครับ รวมตัวไหนครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ของหน่วยเหนือ
หน่วยเนื้อหน่วยเนื้อ
ที่มีหน้าที่คือการตั้งรับอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ปกป้องคือท่านหัวหน้า อาจจะเป็นคุณเปาก็ได้ เพราะตอนนี้เพื่อนๆยัดเยียดให้นะครับว่าต้องเป็นคุณเปานะฮะ นี่คือแผนการทั้งหมดนะฮะทั้งหมดนี้จะถูกเผยแพร่ หลังการประลองและเราจะมาคอยดูกันว่าเขาจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ในการประลองครั้งที่หนึ่งของโลก hardcore ใน Diablo โอ้ไม่ใช่ ใน DayZ Standalone Hardcore นะฮะ
ตบมือตบมือครับเอฟ
ของกลุ่มเรานะ
ห้าตบมือตบมือตบมือให้หน่อยตบมือให้นักข่าว
โอเค ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
อ้าวทิ้งท้ายหน่อยครับว่าจะทีมฝ่ายเหนือเรา จะมีอะไรบอกสั้นๆกับทีมฝั่งใต้หน่อยนะครับอ่ะตัวแทนบอกเลย
อ่าคุณไบอันครับ
ครับฝากบอกฝ่ายเหนือนะครับไอ้ฝ่ายใต้นะครับ อย่าลืมเตรียมถุงเก็บศพไม้พอนะครับ
ฝากบอกฝ่ายเหนือด้วย
ฝากฝากบอกไฟใต้ครับถุงเก็บศพก็เตรียมมาเยอะหน่อยนะครับถุงดำโลตัสมีขายนะครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
อี
ตบมือตบมือตบมือ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ